วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเป็นอันนี้ค่ะ เป็นเปลือกไข่ค่ะ จะเอามาใส่รอบๆโคนของ ต้นมะเขือเทศนะคะ พอดีเพิ่งลงดินไปประมาณสามวันที่แล้วนะคะ ก็คือใส่ตอนที่แบบ ดินยังเปียกชื้นอยู่นะคะ ก็เป็น เป็นเปลือกไข่อะค่ะ ที่เอาไปตากแดดแล้วก็ ขยำให้มันแตกนะคะ ต้นพริกนะคะ คือซื้อมามันก็มีลูกติดแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยเอามา ลงดินค่ะ แต่ว่าก็จะใส่เปลือกไข่ด้วยค่ะ มาใส่ปุ๋ยพริกกันนะคะ เคยเห็นจากช่องไหนไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าให้ใช้เปลือกไข่ จำชื่อช่องไม่ได้แล้วนะคะ คือเวลากินไข่ก็เก็บไว้เนาะ แล้วก็เอาตากแดดให้มันกรอบนะคะ แล้วก็เอามาบดแบบนี้แหละ โอเค อันนี้คือ <laughs> ต้นหอมนะคะ ปลูกได้ประมาณสามวันนะคะ อย่าให้ดูใกล้ๆ เป็นหอมแดงไทยนะทุกคน ที่เลือกปลูกหอมแดงไทยนะคะ เพราะว่ามัน ปลายฤดูแล้วค่ะ คิดว่ามันน่าจะทนหนาวก็เลยเอามาลงไว้นะคะ เผื่อได้กินข้างๆนี้นะคะ <laughs> อิฟเอาไอ้เม็ดฟักทองมา มาลงไว้นะคะ มันงอกอยู่ คืออันเนี้ยไม่หวังว่าจะได้กินผลมันนะคะ ปลูกหวังแบบกินยอดเอาค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ เอาน้ำไป รดผักนะคะ วินเทจมากทุกคน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ สวนทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างหน้านู้นน่ะยังไม่ได้ปรับเลยนะคะ มันใหญ่มากเนาะ อันนี้คือที่ยังไม่ได้ปรับนะคะ แล้วมันก็จะมีต้นไม้แถมมานะคะ อันนี้คือข้อดี อิฟก็ได้เป็น เอ่อ ต้นพลัม ต้นแอปเปิล ต้นพรุน เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้จะเป็นเชอร์รี่นะคะ แล้วก็มีบ้านสำหรับเก็บของฟรีหนึ่งหลัง ไม่ฟรีสิ สองหลังเนี่ย อันนี้คือบ้านไก่ บ้านไก่เก่านะคะ แล้วก็อันนี้คือที่เก็บของนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้านะคะ น้ำเราก็จะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ บ่อโยกบาดาลด้านหน้า นี่ค่ะ แบบวินเทจมากเลยทุกคน <laughs> นะคะ โอเค อันนั้นก็จะเป็นกระเทียมนะคะ ซึ่งใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เจ้าของเก่าเขาไม่ได้ขุดไปด้วยเนาะ อิบก็เลยมาเด็ดดอกออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาลงหัวนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองเก็บไปตำดูนะคะทุกคน ตอนนี้ก็สองทุ่มนะคะ แดดยังไม่ลงนะทุกคน ดู มันจะชอบอยู่ใต้กิ่งแบบนี้นะทุกคน เก็บก่อน เลือกเอาเฉพาะลูกที่มันแบบ คิดว่าน่าจะตำแล้วอร่อยนะคะ นี่ เอาไปตำใส่ปลาร้าน่าจะอร่อยนะ เพราะว่าเราเคยกินสดแล้วนะคะ เทสกินสดไปมันอารมณ์แบบ กินมะยมผสมกับ เอ่อ ตะลิงปิงนะ แต่ว่ามันจะเปรี้ยวน้อยกว่าตะลิงปิงนะคะทุกคน อู้ใต้ใบเยอะมาก อืม ไม่เคยกินสุกนะคะ เป็นครั้งแรกที่มีสวนแล้วก็ มีต้น ผลไม้เป็นของตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือห้างอย่างเดียวเลยค่ะ มีหนามด้วยนะ เนี่ย ปักมือเจ็บอยู่ อุ๊ย ดูข้างล่าง มันต้องแซ่บแน่ๆเลยอะทุกคน <laughs> เรามโนรสชาติออกนะคะ นี่กิ่งนี้ นี่ เอาไปตำนะคะ อุ๊ย หนามปัก อันนี้ลูกมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคน แต่เหมือนมันจะมีแบบนิ่มๆแล้วนะ ก็เริ่มจะสุกแล้วนะคิดว่า รอดูจะขี้แตกไหมนะคะ <laughs> มีคนบอกว่าถ้ากินเยอะอะค่ะ มันจะจูดๆนะคะทุกคน เราก็ลอง บ่ยั่นนะคะ เพราะว่าคือมะม่วงน้ำปลาหวาน ตำมะยมตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินอยู่แล้วนะคะ <laughs> มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกทุกคน ใดๆคืออยากได้ อันนี้ด้วย จะเก็บไปด้วยนะคะ เป็น white berry นะคะ มันก็จะออกขาวๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ หวานๆนะคะ อันนี้จะกินกับน้ำปลาหวานได้ มันยังไม่สุกทั้งหมดนะทุกคน มันก็สุกแค่นี้ อันนี้ลูกใหญ่อ่ะ โห ตรงนี้คือเลิศมากแม่ คือได้สวนแล้วก็คือได้ต้นไม้ต่อเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ อืม เปรี้ยวอมหวาน อร่อยอยู่ สำหรับสายกินเปรี้ยวนะคะ โอ้ ใหญ่มากเลย เอาพวงนี้ ดูดิมันใสๆ น่ากินมากเลยเนาะอืม หลังจากที่ไปเก็บมาเมื่อวานเนาะ นี่ค่ะ ก็ ตอนแรกคิดว่าจะตำนะคะ ตำแบบมะยมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนใจค่ะ จะกินแบบว่า เอ่อ เป็นน้ำพริกปลานะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนลูกอันเนี้ย เอ่อ อิฟได้ความรู้นะคะว่า เอามาล้างแล้วแช่เย็นอ่ะ มันจะทำให้ มันจะทำให้ผลไม้เสียค่ะ ก็คือถ้าได้มาถ้ายังไม่กินนะคะ แนะนำให้ เอ่อ แช่ไว้ทั้งอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะกินค่อยล้างเป็นพวงๆ เป็น เอ่อ จำนวนที่เราอยากกินนะคะ ความเผ็ด เหมือนเดิมนะคะ ตามใจค่ะ พริกป่นนะคะ มีผงนัว อันนี้อาจจะแบบ สำหรับคนที่กลัวอ้วนไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แต่ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่แซ่บนะคะทุกคน แล้วก็ นี่ค่ะน้ำปลาแดกนะคะ คือยี่ห้อนี้เพิ่งจะเข้าร้านเอเชียนะคะ ปกติจะต้องซื้อกับแม่ค้าไทยเนาะ ถ้าเกิดเป็น เอ่อ ยี่ห้อทั่วไปนะคะ ก็เลย อันนี้ไปเจอมาเหลือสองขวดสุดท้ายก็เลยซื้อมานะคะ รสชาติก็ใช้ได้ค่ะ สักประมาณนี้ อีกนิดหน่อย อืม กลิ่นมาแล้วนะคะ หอมยั่วยวนจ้า น้ำตาลค่ะ อืม จะทำกะปิหวานนะเนาะ ก็ต้องออกหวานนิดนึง ไม่แน่ใจว่าจะเรียกพริกอะไรดีนะคะ เพราะว่าเราจะใส่กะปิด้วย ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ โอเค เพิ่มความเค็มนะคะ วันนี้ทำร้ายสุขภาพตัวเองมากเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันแซ่บนะทุกคน นี่จ้ะ ขาดไม่ได้นะจ๊ะ กะปิค่ะ อืม ทำไปน้ำลายแตกไปนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ ประมาณนี้คิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็ จะใส่อันนี้ด้วยค่ะ เป็นหอมแดงไทยนะคะ ได้มาพวงหนึ่งก็คือกินใกล้จะหมดแล้วนะคะ พวงนี้รู้สึกว่าสามขีด เอ่อ ราคาสี่เหรียญกว่าๆนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ราคาโอเคอยู่นะทุกคน นี่นะคะ ก็ซอย หอมแดง นะคะ เอาเท่าที่อยากกินนะคะ ก็อยากได้แค่นี้ ก็จะใส่แค่นี้ อืม น่ากินมากมาย แล้วก็ผสมให้เข้ากัน อืม กลิ่นดีงามค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ข้าวคั่วนิดหน่อย สูตรจากไหนไม่รู้อะค่ะ เคยกินตอนที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มันจะมีแบบน้ำพริกคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ที่ว่าเอาไว้กินกับมะม่วงเบาอะค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย ก็คือจำ จำได้ว่ามันมีข้าวคั่วนะคะ ก็เลย เอามาเรียนแบบสูตร หุย หอมเวอร์วัง ใส่ข้าวคั่วแล้วมันจะหอมแบบ อืม น่ากิน ทุกคน น้ำจิ้ม <laughs> โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย ขอชิมอีกรอบ อือหือ หวานเค็มเผ็ดพอดี ขาดเปรี้ยวก็คือเราจะกินกับ ความเปรี้ยวอันนี้นะคะ เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ มัน คล้ายๆตะลิงปิงก็ไม่ใช่ มะยมก็ไม่เชิงนะคะ คือมันก็อร่อยอยู่นะคะ อืม อืม <laughs> ชิมก่อน อืม อืม โอ้ย อร่อย บ้านใครมีต้นอันนี้นะ กินแบบนี้เลยค่ะ <laughs> อร่อยมาก อืม อืม เกินบรรยายค่ะ สูตรน้ำพริกนี้ใครจะเอาไปทำกินก็ได้นะคะ อร่อยแน่นอนจ้ะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ